เช้านี้ปั่นมาสำรวจเส้นทางนะครับ ก็ เป็นเส้นทางอ่างเก็บน้ำ ห้วยบ่อหลวง นะครับ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะฮะก็ เป็นโครงการ ของทาง หลวงนะครับที่มาทำไว้ก็จะเป็น ประมาณว่า พื้นที่กักเก็บน้ำนะครับของอำเภอเมืองนครพนมนะฮะ บรรยากาศรอบข้างสวยงามครับเห็น ภูเขาอยู่สป.ลาวด้วยนะฮะ น่าจะเป็น เส้นทางจักรยาน แห่งใหม่อีกแห่งหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับเพราะว่า อยู่บริเวณ บ้านนาหัวบ่อนะฮะใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่3นะฮะ วันนี้ก็ ต้นซ่าครับขาประจำ ก็มาปั่นสำรวจเส้นทางดูนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นสันเขื่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็เข้ามาตกปลาประจำแต่ถ้าเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำแล้วก็คงจะห้ามครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าข้างหน้าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ ครับบริเวณนี้ก็ เป็นทางที่จะลงไปอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ คอ cross country นะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ นะครับ สามารถ เข้าไปปั่นได้นะครับ ก็จะมีเส้นทาง ทางเดินของชาวบ้านแล้วก็ทางควายเดิน นะครับบรรยากาศสวยงามจริงฮะโดยเฉพาะตอนเช้าในช่วงหน้าหนาวข้างหลังผมเนี่ย จะเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามตอนนี้ย้อนแสงนะครับแต่ว่า จะเห็น นะฮะ ภาพแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ท่ามกลางภูเขาของสปป.ลาวนะฮะแล้วก็มีสายหมอก เป็นภาพที่สวยงามนะครับ น่าสนใจนะครับเส้นนี้ก็ น่าจะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะตัดเข้ามานะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหนนะครับเพราะว่า ตอนนี้เส้นทางมันเริ่มเป็นทางลูกรังนะครับ เมื่อสักครู่ที่ปั่นมาเนี่ยมันจะเป็น ทางเขาจะเทหินเหมือนกับประมาณว่าจะลาดคอนกรีตเข้ามานะฮะ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ข้างหน้าผมเนี่ย มันจะไปทะลุ หมู่บ้านลำมะลาดได้นะครับเป็นเส้นทางหนึ่งที่น่าสนใจคือมันสามารถปั่นอ้อมเป็นวงกลมได้นะฮะจาก ตัวเมืองนะครับแล้วมาเส้นทางนี้นะฮะแล้วก็ตรงขึ้นไป นะครับระยะทางประมาณ 30-40 กิโลเมตรนะฮะแล้วสามารถแวะชมเขื่อน อ่างเก็บน้ำห้วยบ่อหลวงนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะฮะผมจะพาไปดู อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับเส้นทางเข้าอ่างเก็บน้ำก็ รถยนต์สามารถเข้าได้นะครับ แล้วก็ นักปั่นจักรยานมือใหม่นะครับ ที่ไม่ชอบทาง วิบากจนเกินไปนะครับ ก็สามารถปั่นเข้ามาได้ นะครับ บริเวณขวามือนะครับ ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำห้วยบ่อหลวงนะครับ ก็จะมีถนนแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะ ปั่นได้รอบอ่างหรือเปล่านะฮะก็จะเป็นทาง ลัดเลาะเข้าท้องนานะครับ แต่สามารถไปได้อยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไป สันเขื่อนนะฮะ ถ้ามาช่วง หน้าฝนนะครับ บริเวณนี้น้ำก็จะท่วมนะฮะ นี่ครับร่องรอยน้ำท่วม นะครับ สวยงามครับ ก็ มาพักผ่อนได้ นะครับ สามารถตกปลาได้ นะครับ ก็จะเป็น ทั้ง ปลา หน้าดินแล้วก็เหยื่อปลอมนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็จะมี ชาวบ้าน มาวางอวน ในช่วงเช้าๆนะฮะ ตอนนี้ อยู่ผมมาเดือนพฤศจิกายนนะฮะน้ำค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่า เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมาอยู่ชุดหนึ่งนะฮะแล้วก็อากาศก็เริ่มเปลี่ยนเป็นอากาศหนาวนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ บริเวณนี้ไม่ไกลจากตัวเมืองนะฮะ ประมาณ นะครับประมาณ10 15 กิโลเมตรได้นะครับ โดยประมาณนะครับ อีกหน่อยก็คงจะพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกที่หนึ่งนะฮะ สวยงามครับ ทางไม่ยากนะฮะทาง รถยนต์สามารถมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ปั่น บริเวณหน้าเขื่อนนะครับ ก็จะเป็นถนนนี่ครับที่ผมปั่นมานะครับ แล้วก็ข้างหน้าของเรานะฮะ มันก็จะเป็นทางที่ จะปั่นขึ้นเนินนะครับสำหรับใครที่ชอบอัดเนินนะฮะเส้นนี้สนุกแน่นอนนะครับ ก็จะไปทะลุ หมู่บ้านนาโศกนะฮะ หมู่บ้านนาโศกก็ถ้าหลายๆคนกลัวหลงมันก็จะทะลุไป บ้านเวิร์นพระบาทนะครับ ที่มี รอยพระพุทธบาทนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จัก นะฮะบ้านนาโศกก็ถ้าเกิดว่าท่านรู้จักบ้านเวิร์นพระบาทนะครับ ตัวนี้มันทะลุได้นะฮะข้างหน้าผม นะครับ ตอนนี้ก็ ที่นี่มีนกด้วยนะฮะ น่าจะเป็นช่วง หน้าที่ หน้านี้นะครับจะมีนกอพยพมานะฮะ จากไซบีเรีย <laughs> คำยอดฮิตนะครับอาจจะดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบข้างนะครับ ครับตอนนี้ผมกำลังปั่นกลับนะครับก็ โอ้ภาพจริงๆที่ไม่ได้ผ่านเลนส์กล้องมันสวยงามมากฮะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางกลับนะครับ แล้วก็จุดเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีกล้องดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะ มันจะเห็นไหมฮะด้านหน้าของผม จะเห็น ตัว สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่3นะครับ แล้วก็ตอนนี้แดดก็เริ่มแรงขึ้นมานะฮะทำให้เราเห็นเทือกเขาของสปป.ลาวนะครับแล้วก็ มีสายหมอกโอ้โหสวยงามมากครับคุณผู้ชม นะฮะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมนะฮะอยากจะแนะนำ ให้พวกเราชาวแก๊งจักรยาน <laughs> เรียกเป็นแก๊งเลยนะฮะเอาเป็นว่าคนที่ชอบปั่นจักรยานนะครับในสไตล์แบบท่องเที่ยวนะฮะหรือว่าเพื่อสุขภาพนี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะฮะตอนนี้บรรยากาศเส้นทางถนนมันยังไม่เสร็จนะฮะ ผม ทำให้ผมนึกถึง ตอนที่ไปปั่นทริปสปป.ลาวนะที่นากายนะฮะตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างนั้นเลยในช่วงหนาวๆแบบนี้นะฮะ ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่อยากแนะนำนะฮะคนจังหวัดนครพนมแล้วก็ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะก็สามารถมาปั่นได้ นะฮะมีบรรยากาศ หลายๆด้านเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น ทัศนียภาพนะฮะเทือกเขาสายหมอก แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะฮะใครที่ชอบดูธรรมชาติดูนกอย่างเช่นตอนนี้ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นฝูงนกอะไรนะฮะ กำลัง โฉบกินลูกปลาอยู่บนผิวน้ำนะครับบรรยากาศดีมาก โอเค นะฮะตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะฮะ เข้างาน8 โมงครับ ทำงานเอกชนนะวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ